สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ วันนี้มาน้องภักดีมาเที่ยว อู่ต่อเรือ
มีลำมีเรือลำใหญ่ด้วยครับ
ต่อเรือสมเด็จเจ้าตากสินครับ
มีเรือลำใหญ่ด้วยครับ
นี่ครับทางเข้า มีเรือใหญ่ไหมลูก ดูดูดู
มีไอติมด้วยครับ
นี่ถึงแล้วครับ ทางเข้าอู่ต่อเรือ มีพิพิธภัณฑ์ อนุสรณ์สถานไว้กราบไหว้ครับสมเด็จเจ้าตากสินครับ
เพิ่งไปงานแต่งป้ามดมาครับ
นี่ครับโอ้สวยจังเลยลูก ถึงแล้วไปเที่ยวกันเลย สวัสดีวันเสาร์ครับ เสาร์ที่เก้าครับวันนี้ พาน้องภักดีมาดูอู่ต่อเรือครับ นี่ครับ อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ไหว้ขอพรได้ครับ แม่อันนี้เขาเรียกต้นอะไรแม่ แม่ ต้นเสม็ดบ่ ฮะ ต้นสละ โมหูจัก โอ้พี่ช้างใหญ่เลย ฝั่งนู้นมีเรือครับเดี๋ยวข้ามไปดูเรือฝั่งนู้น พาน้องภักดีมาเที่ยวครับ นี่ที่ไหว้ขอพรครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์คนก็มาไหว้ขอพรได้ครับ ไปดูเรือไหมลูก เล่นของเล่นก่อนนี่ ไหนนกอยู่ไหน พาไปดูนกลูก พอดีมาดูเรือครับ อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พ่อก็เพิ่งมาครั้งแรกเลยลูก นี่ดูนก อู้นกมีหลายสีอะเนี่ย มีตั้งหลายสี เฮ้ย เฮ้ยนกยุงก็มี โอ้มันมะพร้าวมันอยู่ข้างในมะพร้าวได้แม่ นี่รังมันอยู่ในมะพร้าวครับ นี่ครับทุกคนมาดู นี่ครับ
ต้นต้น
รังมันอยู่ในมะพร้าวนี่ลูก
เนี่ยนั้นก็มี
โอ้ ดูสิ เขาเอามะพร้าวมาทำรัง
เนี่ย อันโน้นโน้นอันนั้นก็มี
นี่ เขามันเป็นสีนี้เลยป่ะแม่ นะ พ่อก็เพิ่งเคยเห็น เขาเรียกเขาเรียกนกเขาเรียกนกอะไร
ตาย
นี่พอดีเข้ามันจะเข้ารูแล้วลูก มันเป็นรังมันเลยเนี่ย
แม่ ทำไมมันค่อยตายทีละตัว
นกยูงก็มีครับ
ฝั่งนั้นมีอะไร มันก็ตาย
โอ้มีเป็นร้อยด้วยหรอมั้งเนี่ยแม่
นับไม่หมด
ไปพอดีไปดูเรือ เดี๋ยวพอดีไปดูเรือครับ ขี่มาโยกก่อนนะ นะ นี่โยกเยก สนุกไหมลูกสนุกไหม
สนุก
เป็นไงความรู้สึก
สนุกมากเลยครับที่คุณพ่อพามาเที่ยว
ว้าว
ขอบคุณครับ
โอ้คนก็มาเรื่อยๆเลยแม่ อากาศร่มรื่นดีครับ คนมาไหว้ขอพร สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ สนามเด็กเล่นก็มีเพียบ นี่เอาโยกแข่งกัน อ่าพอดีโยกเอ
ไม่
นี่ไงลูกเรืออยู่นี่
ทำไมเรือยาวเลยอ่ะ
โอ้ยเรือใหญ่เนาะ มีคนมาตกปลาด้วยครับ
ทำไมอันนี้ตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
ลมแรง
เพราะทำไมอันนี้ขึ้นไม่ได้อ่ะ ทะเลไม่ทะเลน้ำไม่ลึกด้วยอ่ะ
น้ำมันลงลูก
น้ำ
อากาศสวยๆครับ ลึกอยู่ลูกลึกอยู่ มีปูไหม เดินดูปูหน่อย พ่อก็เพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ย
ไม่มีมาด้วยมีมาด้วย
ฮะ
มีมาด้วย ต้องถอยหลังกลับ
ไหนไหนไหน
มีอะไรอ่ะลูก
มาอยู่ไหน
ตัวสีนั้นอ่ะ
โอ้มาอยู่ตัวไกลๆนะ
กินหญ้า
<laughs> ตาดีนะ ดู เอามาดูเรือ
ตรงนั้นตรงนั้นน้ำไม่ลึกเลยอ่ะ
เรือเกษียณแล้วเขาเอาไว้นี่
เพราะตรงนั้นน้ำไม่ลึกเลยอ่ะ
ครับ
แม่งนั้นน้ำไม่ลึกเลยอ่ะ
อากาศดีมากครับ เรือลำใหญ่นะแม่เป็นเรือรบ เสียงนะครับเรือ
ขยะ
ไม่ให้ขึ้นครับหมดแล้ว
เก็บขยะ เก็บขยะ
โอ้เก็บขยะด้วยเดี๋ยวเลย อ่ะเก็บลูกเก็บ เก็บไปต้องไปทิ้งทางขยะนะ เรือลำใหญ่ครับ ไปไปทิ้งถังขยะลูก อ๋อที่เก็บขยะด้วยครับ มาเที่ยวดูเรือครับ นู่นมาอยู่นู่นลูก มาอยู่ไกลๆนู่น นู่นครับ
ไปดูใกล้ไหมมันไม่ตก
ไป
พ่อ
ไหนลูก
ตัวอะไรไม่รู้น่ะ ตัวอะไรไม่รู้
ไหน
น่ะ
ท่อลูกนี่ปลาลูกนะ ปลาตัวน้อย
พ่อ
ท่อเขาวางไว้ทำไมลูก ใช่ครับ เก็บเลยครับ ขยะไปเก็บ นู่นเรือมีเรือมาแล้วลูก เรือน้อย เรือหาปลาครับ เรือประมง
เรือลบ
ฮะ เรือรบอ่ะ <laughs> เนี่ยมาไหว้ขอพรตรงนี้ไหม บรรยากาศสวยครับ นี่ครับ มาเที่ยวครับ
เก็บขยะด้วยอ่ะ
อ่าได้เก็บขยะด้วย จิตอาสา
นี่มันมีถังขยะอยู่
นกมีแต่ตัวสวยๆนะมันหลากสีอะ มีสีฟ้าสีเขียว
นั่นเปิดที่ไหนโมดีอย่างเออ
คนก็มาเที่ยวเรื่อยๆครับ น้องพอดีเอาขยะไปทิ้งครับ อ่าลงถังเลยลูก โอ้ย นี่จะตัวงามๆครับคุณนะ ห้างกับบักเผาอยู่ในในในกาบักเผา ไปไปนู่นลูก มามาไหว้พระก่อน ไหว้พระ ไหว้ขอพรครับ ไหว้ขอพรครับน้องดี ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆครับขอให้มีความสุขครับ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel นะครับเดี๋ยวมาพบพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อยากจะจับพระ
กลับยัง
อยากจับ
จับไม่ได้
จับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ